นิทานพระคัมภีร์ ตอนที่ 28 เรื่องของดาวิด
หนูคอยฟังให้ดีนะ เรื่องที่ตาจะเล่าให้ฟังวันนี้นะเกี่ยวกับกษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพระเยซูคริสต์ของเราเชียวนะ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยล่ะ
คุณตาบอกอาณา แล้วตาก็เริ่มเล่า ขณะที่หลานสาวกินข้าวกับไก่ เด็กหญิงกินข้าวช้ามาก แทบจะทีละเม็ด แต่ไก่นี่ยิ่งแย่กว่า เธอแทบจะกลืนไม่ลง คุณตาจึงต้องหั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆให้ทั้งจาน
เมื่อพระเจ้าและซามูเอลตกลงใจที่จะหากษัตริย์ใหม่ที่ดีกว่า พระเจ้าเพียงแนะนำซามูเอลว่า จงไปยังบ้านเมืองของเจสซีที่เมืองเบธเลเฮม เจ้าจะรู้เองว่าเราเลือกใครเป็นกษัตริย์ในหมู่ลูกชายเขา เมื่อเขานำลูกชายคนโตที่ชื่อเอลีอับมาหา ซามูเอลไม่แปลกใจเลยว่าจะเป็นชายคนนี้ เพราะเขาทั้งสูงใหญ่แข็งแรงแต่พระเจ้าก็ตรัสกับซามูเอลว่า เจ้าจงอย่าเชื่อเฉพาะรูปร่างหน้าตาภายนอก เราไม่ได้พิจารณาดูผู้คนเหมือนที่มนุษย์พิจารณากัน เราดูที่จิตใจ ลูกชายคนแล้วคนเล่าถูกนำตัวมาให้ซามูเอลดู พระเจ้าก็ยังคงกระซิบกับซามูเอลว่าไม่ใช่คนนี้อยู่ดี ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ ซามูเอลคิด อย่างไรก็ตาม เขาถามเจสซีว่า เจ้ายังมีลูกชายอีกไหม เจสซีคงจะเคืองอยู่บ้างที่ลูกชายทั้งเจ็ดไม่ใช่คนที่ซามูเอลต้องการ จึงตอบไปอย่างไม่ค่อยจะพอใจนักว่า ยังมีคนสุดท้องอีกคนหนึ่ง ซึ่งคงไม่ใช่คนที่ท่านต้องการหรอก ตอนนี้เขาออกไปเลี้ยงแกะ ไปตามเขามาเถิด ซามูเอลสั่ง แล้วดาวิดก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเป็นเด็กหนุ่มผมทองตาสีฟ้า
ที่เขาว่าผมทอง
อาณาแทรก
หนูว่าตาแต่งเอา เพื่อเอาใจหนูใช่ไหมคะ เพราะหนูก็ผมทอง
เปล่าเลย ในพระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนว่าเขาผมทอง รูปร่างหน้าตาดี และมีดวงตาสุกสกาว
และเพื่อให้อาณาแน่ใจ คุณตาได้ไปค้นหาย่อหน้าที่เอ่ยถึงเรื่องของดาวิดในหนังสือพระคัมภีร์มาให้อาณาดู ทำให้เธอพอใจมาก
ซามูเอลก็เอาน้ำมันมะกอกมาเจิมดาวิดตามคำสั่งของพระยาเวห์ พระจิตของพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แล้วดาวิดก็ได้รับการเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นกษัตริย์ในอนาคต แต่พระเจ้าก็ยังทรงให้โอกาสซาอูลที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่ทรงทำให้เขาหมดโอกาสเป็นกษัตริย์ไปในทันที พระองค์ทรงหาช่องทางให้ดาวิดได้เข้าไปเป็นผู้ติดตามซาอูล ดาวิดดีดพิณเก่งมาก และทุกครั้งที่ซาอูลโมโห หรือทำเรื่องชั่วร้าย ดาวิดก็จะเอาพิณมาดีดเพื่อให้ซาอูลสบายใจ นั่นก็หมายความว่าดาวิดสามารถขจัดวิญญาณชั่วร้ายที่มาสิงซาอูลด้วยพิณของเขา ชาวยิวยังคงทำสงครามกับพวกฟิลิสเตีย ในบางครั้ง ชาวฟิลิสเตียก็สามารถรวบรวมไพร่พลสร้างกองทัพที่เกรียงไกรได้ และที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือ มีชายร่างยักษ์ชื่อโกลิอัทมาร่วมรบ ดูเหมือนว่าไม่มีใครจะเอาชนะเขาได้ โกลิอัทท้าชาวอิสราเอลว่า จะมีใครในพวกเจ้า กล้าพอจะมาสู้กับข้า ถ้าหากมีผู้กล้าแล้วรบชนะข้าแล้วก็ เราจะยอมแพ้สงคราม แต่ถ้าข้าชนะเรื่องก็จะตรงกันข้าม ชาวยิวต่างหวาดกลัว เพราะเจ้ายักษ์ใหญ่โกลิอัทน่ะว่ากันว่าสูงถึง3 เมตรทีเดียว แล้วใส่เสื้อเกราะทั้งตัว ซาอูลถามทหารว่ามีใครบ้างที่กล้าต่อกรกับโกลิอัท ทุกคนต่างวิ่งหนีกันจ้าละวัน ยกเว้นดาวิดซึ่งอยู่แถวนั้นพูดขึ้นว่า ข้าจะสู้กับโกลิอัทเอง ทหารของซาอูลต่างหัวเราะเยาะ <laughs> เจ้าก็เลี้ยงแกะที่ดีดเป็นแต่พิณเท่านั้นจะมีน้ำยาอะไร แต่เนื่องจากไม่มีใครอาสา ซาอูลจึงบอกว่า ก็ได้ ให้เขาไปรบ พวกเจ้าจงแต่งชุดให้เขาออกไปรบเถิด พวกเขาเตรียมชุดเกราะ หมวกเหล็กและดาบให้ แต่ดาวิดบอกว่าหากใส่ทั้งหมดนี่ก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้เลย เขาจึงเปลือยกายแล้วหยิบไม้เท้าที่ใช้เลี้ยงแกะ เลือกก้อนหินกลมๆ5 ก้อน และหยิบสลิง ซึ่งเขาใช้ฆ่าฝูงหมาป่าที่เข้ามากินฝูงแกะของเขาเป็นอาวุธไปสู้กับโกลิอัท เมื่อเจ้ายักษ์ใหญ่เห็นดาวิดเดินตรงมาก็โกรธและถามว่า เจ้านั่นถือไม้เท้ามาทำไม เจ้าคิดว่าข้าเป็นสุนัขหรือไง ดาวิดตอบอย่างสงบ ไม่มีความเกรงกลัวแต่อย่างใดว่า ข้ามาสู้กับเจ้าด้วยพระนามของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระเจ้าของกองทัพอิสราเอลที่เจ้าดูหมิ่น ข้านี่แหละจะฆ่าเจ้า แล้วดาวิดก็ล้วงหยิบเอาก้อนหินในถุงมาใส่สลิงเหวี่ยงไปถูกหน้าผากโกลิอัท กะโหลกศีรษะแตกล้มคว่ำลงกับพื้นดิน ดาวิดวิ่งไปที่ร่างโกลิอัทยืนคร่อมไว้พลางชักดาบของโกลิอัทออกมาจากฝักและฟันคอขาด เมื่อชาวฟิลิสเตียเห็นว่าวีรบุรุษของตนตายเสียแล้วต่างก็ออกวิ่งหนีไป นี่ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของชาวอิสราเอลต่อศัตรูทีเดียวล่ะ